เรื่องฝายังไม่จบ วันนี้จะพามาดู PCX 160 Lead Giorno เนี่ยสำหรับใครที่ยังฝาแล้วทะลุน้ำรั่วน้ำไหลนี่มาดูนี่ดูใกล้ๆนี่ วันนี้จัดมาให้แล้วครับ 19 22แต่กำเนิด เบ้าฝาก็พยายามทำมาให้เพื่อเลือกอัตราส่วนได้เลย เบนซิน 95 E 20 E 85เนี่ย เดี๋ยวเราทำลูกสูบต่อไปแต่วันนี้มาดูฝากันว่า 22 25 ดูทาง และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบกับฝาเดิมแล้วโหเหลือเฟือ จริงๆแล้วครับสเปค pot อันเนี้ย ใครซื้อไปอยากจะให้ลองใช้ดูก่อนนะเพราะทำโฟล์มาแล้วแล้วก็รู้สึกว่า มันทรงพลังมากเลยเนี่ย ลูก62 63เนี่ยกำลังสวย ผมบอกให้เลยแต่ใครเอาไปใช้ลูก60ต้องทำกำลังอัดหน่อยนะเพราะขนาดวาล์วมันใหญ่ขึ้นนะครับดูงานฝา pot คือตัดปัญหาเรื่องอยากได้รูใหญ่แล้วน้ำทะลุใต้บ่า อยากได้รูใหญ่แล้วเจียเจอโพรงอันนี้ได้เลยเนี่ย หลังวาล์วสวยๆเลยครับ นี่ ตำแหน่งกดตรงๆเลยครับ สำหรับสาย PCX 160 Giorno H2 มีแล้วนะครับ